ก็เคี่ยวไปให้จนกระเทียมเปื่อยกับเผ็ดเปื่อยแล้วก็สิอันนั้นแหละ ใส่ในกรณีนี้ใส่น้ำตาลน้ำปลาไปนำเลยก็ได้ น้ำตาล แป้งนัว น้ำปลา น้ำปลาก็ใส่ตามใจเฮามักนั่นแหละ เฮาซิมเบิ่ง ให้มันเปื่อย ให้มันหยังเรียบร้อยแล้วเฮาก็ใส่ซอสพริกเข้าไปนะทุกคน ถ้าใส่ซอสมะเขือเทศมันสิส้มเนาะ ขนาดซอสพริกมันยังส้มหน่อยหนึ่ง ก็ถือเป็นเสร็จสิ้นกับประมาณนี้ทุกคน แจ่วซอสพริกกินกับลูกชิ้นปิ้งนะทุกคน ห่อผักแล้วก็จ้ำกับแจ่วซอสพริกนั่นแหละ ที่เจ๊ขาวเฮ็ดกินนี่ นี่แล้ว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 ทุกคน นี่ลูกชิ้นกันนี่ ลูกชิ้นไม่ง่าย แจ่วเจ๊ขาวเฮ็ดกับมือนะทุกคน มาเด้อ มากินนำกัน มากินนำกัน จักหน่อยสิพ่อหวันเพิ่นสิมาฮอด
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าคอมเมนต์ ที่สำคัญก็คือกดซุปเปอร์ตังค์ให้แน่เด้อทุกคน
สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคน กับเจ๊ขาวมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเจ๊ขาวเองแหละ คืออยู่เซโน เพราะว่ากลับมาจากปากเซเมื่อวานนี่นะ มาถึงนี่ก็ประมาณ 4 โมงแลงประมาณนั้นเลยนะทุกคน เจ๊ขาวก็ตื่นนอนแล้ว ตอนนี้ก็กำลังสิเก็บเสื้อผ้าไปซัก แล้วก็สิไปเฝ้าฮ้านเนาะ แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าฮ้านเจ๊ขาวมีหยังขายแน่ และมีไผอยู่ฮ้านแน่เนาะ ที่เจ๊ขาวบ่อยู่เนี่ย ตอนนี้เจ๊ขาวก็สิไปเอาเสื้อผ้าไปซัก แล้วก็ไปเฝ้าฮ้านเลยนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเจ๊ขาวมานี่ก็บ่ได้ไปไสแหละ ถามว่ามีบ่อนหลิ้นบ่อนเที่ยวก็มีอยู่ ถามว่ามีหมู่ก็มีอยู่ หากบ่คือไปปากเซ ปากเซมันอยู่ทีมงาน บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ บ่แม่นบ่ได้เฮ็ดหยัง เว้าผิดนะ ก็เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกตามที่เฮาต้องการแหละ อยู่ปากเซก็ถือว่าการไปหลิ้นไปเที่ยวไปหาหมู่หาคู่อันนั้นนะทุกคนนะ ก็ดนๆไปเทื่อหนึ่ง ก็ถามว่าอยากไปอีก อยากไปอีก คันมีโอกาสนะ ก็รอเบิ่งว่าเจ๊ขาวสิได้กลับไปปากเซอีกหรือบ่ รอติดตามเบิ่งนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เจ๊ขาวก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละ เฮือนกำลังสิเอาเสื้อผ้าไปซัก ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็คั่วไก่อยู่ อันนี้คือบ้านเจ๊ขาว นี่ใส่เบิ่งนะทุกคนนี่ เจ๊ขาวกำลังไปฮ้าน นี่ก็คือเฮือนเจ๊ขาวนะทุกคน เจ๊ขาวอยู่หลังนี้ อยู่นอนอยู่คนเดียว เพราะว่าน้องสาวอยู่อีกหลังหนึ่ง ฝั่งนั้นเพิ่นก็คั่วไก่อยู่ หลายมื้อเจ๊ขาวสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นคั่วไก่ เพิ่นหนีบไก่เป็นจั่งใด ตอนนี้ก็สิเก็บเสื้อผ้าไปซักก่อนแล้วไปเฝ้าฮ้าน เพราะว่าบ่ได้อยู่หลายมื้อ ให้น้องสาวไปพักผ่อนก่อนนะทุกคน นี่เพิ่นได้ซื้อเลขมื้อนี้เนาะ ซื้อเลขเด้อ 6955 รถเจ๊ขาว เจ๊ขาวก็สิลองซื้อเบิ่ง เอาเสื้อผ้าออกไปซักก่อนนะทุกคน ตอนนี้ครับก็ย่างออกมาห้างนำมาขายเครื่องขายปิ้งไก่แล้วก็ที่แนะนำให้ทุกคนเห็นว่า อาหารเช้ามีขายยังแน่ ตอนนี้แขกคนกับโบมีนะทุกคน เงียบช่วงนี้ อันนี้ก็พักกันนอนอันนี้ก็นอนบ่มีเวียกเหตุแล้วก็นอนเนาะมันบ่มีแขกบ่มีคน อันนี้ก็ร้านสาวสบายดีลูก
สบายดี
อันนี้ก็ร้านสาวเจ๊ขาวเนาะ แขกคนก็เงียบเงียบรถลากับโบมีหลายนะ สมาเบิ่ง อันเจ๊ขาวมีขายข้าวโขบนะมันนี้มีข้าวโขบสองสีเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้านหายไปประมาณ10 กว่ามื้อนะไปอยู่ปากเซมา ก็มาให้เบิ่งปิ้งไก่นะทุกคนว่า นี่มื้อนี้มีขายปิ้งปลานำนะทุกคนอันนี้ พัดลมไหลแมงวันปิ้งปลาเป็นปลาโจกเนาะ คือเอาเครื่องในมาปิ้งไงลูก <coughs> เครื่องในทั้งหมดบะ เนาะเครื่องในทั้งหมดบะ เอาเครื่องในมาปิ้งในจัก10ไม้ ผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนได้เด้อทุกคนนะเพราะว่ามีหลายราคาอยู่ปิ้งไก่เจ๊ขาว แสงบ่อยากปันไดนี่แต่มาใกล้ๆนะทุกคนขั้นเบิ่งนี่ปิ้งไก่สิค่ะสิงาม แล้วก็มีขายสิ้นแห้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยหล่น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  มีขายสิ้นแห้งขายแจ่วน้ำนะ จะปิดเพราะว่าห้านเจ๊ขาวก็มีตู้แบบว่า <coughs> ไม่ขี้พุ่นเข้า ปิดมิดชิดหน่อยนึงเนาะ อาดัมของขายมันคือหน่อยแท้ ฮะ คือบอกหลายๆคนเห็นเขาจะอยากมาซื้อเห็นนิดหน่อยเขาจะไม่อยากมาซื้อได้
ขายบุรีแบบนี้มา
บดีสบายส่วนหนึ่ง
อยู่ใน
ฮะ
เรียนอยู่ในห้องแหวน
ใครอยู่ในห้องแวน
เรียนอยู่ในห้องแหวน
เออ
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายก็เอามากองหลายๆเขาจะเห็นเขาจะอยากซื้อเนาะ ห้านเจขาวกันนี่เด้อทุกคนเจขาวเจเต็บติดคิวรถเลยนะ มีห้องแอร์แบบว่าห้องรับรองคุณได้อยากมานั่งห้องแอร์เย็นๆก็มีได้นะรูปครอบครัวเจ๊ขาวนะ ไอเอิญนอกทั้งหมด5 คน นี่ อ้ายน้องทั้งหมดมีห้าคน แขกคนก็บ่มีนะทุกคน โอ้ย เจ๊ขาวก็สิมาเฮ็ดอันหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ แจ่วกินกับลูกชิ้นเนาะ นี่ทุกคน ดา มาจับให้หน่อยดา เนาะ คน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดแจ่วกินกับลูกชิ้นก่อน นี่ เอาอันนั้น เอาซอสไหมขอแน่
ได้ เอาซอสตรงนี้
ซอสนี่ก็ได้เนาะ
ได้แล้ว
ได้เลยลูก ดับแรกเฮาก็มาเฮ็ดนี่ก่อน ใส่ต้มน้ำก่อนนะทุกคน ต้มน้ำ ต้มผักกระเทียม ต้มกระเทียมก่อนให้เปื่อยนะทุกคน บางคนเขาสิใส่หยังก็ เขาสิใส่หัวหอม แต่เจ๊ขาวบ่ใส่ ต้มพวกนี้มันเข้ากันเปื่อยกันนะทุกคน ต้มมันเดือด มันเปื่อยหน่อยหนึ่งแล้วเจ๊ขาวก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่มะเขือเทศ บ่แม่น ใส่น้ำปลาเนาะ นี่เฮาก็ต้มอันนี้ให้เปื่อยก่อน ก็เคี่ยวไปให้จนอันหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังเกาะ จนผักเทียมเปื่อย ก็เผ็ดเปื่อยแล้วก็สิอันนั้นแหละ ใส่ ในกรณีนี้ใส่น้ำตาลน้ำปลาไปนำเลยก็ได้ น้ำตาล แป้งนัว น้ำปลา น้ำปลาก็ใส่ตามใจเฮามักนั่นแหละ เฮาซิมเบิ่ง ให้มันเปื่อย ให้มันหยังเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่ซอสลงไป แล้วก็เคี่ยวซอสให้มันเข้ากับเนื้อของแบบว่ากระเทียม จนมันจะให้เดือดๆ นะทุกคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้ หลังจากเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วเนาะ เฮาพักเฮ็ดแจ่วก่อน เฮาก็สิไปนี่ใส่เบิ่งลูกชิ้นของเฮาเนาะ นี่กำลังเสียบลูกชิ้นอยู่ ลูกชิ้นนี่คันทอดรสชาติมันสิแบบหนึ่ง คันปิ้งสิมันสิแซ่บกว่าเนาะ นี่คือซอสพริกที่เฮาสิไปใส่ เวลาเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ใส่ผักบั่วหน่อยหนึ่ง ลูกชิ้นนี่ แล้วเฮาก็เคี่ยวใส่กัน อันนี้มันก็ใกล้สุกแล้ว เฮาก็ใส่ซอสพริกเข้าไปนะทุกคน ถ้าใส่ซอสมะเขือเทศมันสิส้มเนาะ ขนาดซอสพริกมันยังส้มหน่อยหนึ่ง รสชาติจะออกเผ็ดๆ หวานๆ เนาะ รสชาตินะ นี่เฮาก็เคี่ยวอันนี้ให้มันสุกๆ ให้มันเนี่ยนะ ให้น้ำมันบกอีกหน่อยหนึ่ง เฮาก็สุกแล้ว เฮาก็ใส่ผักบั่วแหละ เรื่อย เคี่ยว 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 ก็ได้ที่ทุกคน มันก็เผ็ดป๊อกป๊อกป๊อก ก็สิถือว่าได้ที่แล้วนี่ จากนั้นเฮาก็ผ่อนไฟลงหน่อยหนึ่งทุกคนนะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ เพราะว่ามันเป็นซอสพริกเด้ อันนี้ แล้วก็ใส่ผักบั่วลงไปนะทุกคน นี่ เฮาก็ใส่ผักบั่วลงไป ให้มันเขียวหน่อยนึงนี่ หน้าตาก็ออกมาเป็นแนวนี้ทุกคนนี่ น่ากินบ่นี่ บัดเวลาเจ๊ขาวไปปักเซเจ๊ขาวสิเฮ็ดใส่เพราะว่าคันไปอันนั้นบ่มีอันนั้นนะ บ่มีเวลาเฮ็ดใส่กระตุกแล้วไปกินไว้หลายมื้อนะเวลาเฮาอยากกินเฮาก็เทจากกระตุกมานะใส่กล่องไปนะทุกคนนะ ถือเป็นเสร็จสิ้นกับประมาณนี้ทุกคนแจ่วซอสพริกกินกับ ลูกชิ้นปิ้งนะทุกคน น่ากินบ่นี่ทุกคน อันพดเดือดเดือดมันก็บอกไปถือว่าใส่ได้แล้วทุกคนคันมันบ่เหนียวคันมันพดธรรมดาถือว่าใส่บ่ได้อันนี้ถือว่าใส่ได้แล้วนี่ เอากับปิดไฟแล้วก็ยกมาพักไว้นะทุกคนนี่ พักไว้ก่อน นี่ลูกชิ้นปิ้งกันเนาะเรื่อง เยอะ เพราะเป็นลูกชิ้นของ CP เนาะ ครึ่งโล 35,000โลหนึ่งประมาณ 70,000 เนาะเป็นลูกชิ้นหมูพริกไทยคารุโบตะ แม่นบ่เขาบอกเพิ่มไปสื่อคารุโบตะเนาะ นี่ น่ากินมาทุกคน แล้วก็มีกินแล้วก็ห่อพักแล้วก็จ้ำกับแจ่วซอสพริกนั่นแหละ ที่เจ๊ขาวเห็ดกินนี่ นี่แล้วแล้วแล้วทุกคนนี่ลูกชิ้นกันนี่ลูกชิ้นไม่ง่ายๆแจ่วเจ๊ขาวเห็ดกับมือนะทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันมากินน้ำกันจักหน่อยสิพวันเพิ่นสิมาฮอดแล้วจักหน่อยมากินน้ำกันทุกคนเอาซุปบ่กินบ่ซุปก็ไปนั่นได้ นี่ทุกคนพวันเพิ่นก็เอานี่มาให้
อ้าว
ไปรวยนะ
ตายแล้วสบายดี FC เจ๊ขาว
เพิ่นซื้อชาเขียวมาให้ทุกคนพวันที่คีเอสอาจารย์แม่แน่
พอทีเคสใช่ไหม อืม
มากินนี่แจ่วเขาเอิ้นแจ่วซอสพริกเฮ็ดเองเนี่ยนี่ฮะ
ว่า เฮ็ดเองนะ
มันบ่มีแขกมีคนเบิ่ง
มันใส่ผงนัวหลายส่วน
การนั่นแหละมันแซ่บอยากนวลอยากแซ่บหลายกินเซอร์นั่นหลายนี่นะ
เอามามามาพี่น้องมาพอดีเลย มาจ้าเอพอดีเลย
แต่เอ๋ เพิ่นก็มาแหว ว่าสิไปเอาเนี่ยไปให้แม่น้อยอยู่หยังก็
อืม
ชั่วขี้เหล้า
พวกเรา
ยังบ่ได้ไปยังบ่อันนี้เลยน้องสาวบ่อยู่เด้
ไม่ได้ไป
ว่าสิไปถ่ายคลิปกับพ่อหวานเนาะทุกคนว่าสิไปหลินน้ำเพิ่น
ตอนนั้น
ให้เพิ่นพาลงหนองเพิ่นนะ
มี
มีบ่ บ่มี
มี
มีบ่เอาแหไปหว่านเลยสิไปกินปิ้งปลาเฮือนเพิ่นสิซื้อเบียร์ไปให้เพิ่น รถมาทำ
มาได้พี่น้องได้กินน้ำกันพี่น้อง แก้วเลย
อยู่นี่เงาๆเนาะ
มันก็อยู่กรุงเทพ
บอกคืออยู่ปักเซนมีทีมงานหลายคนนะ ไม่เจ้าหยอกโดยเฉพาะคือฮอดลูกบิ๊กไงสองคนวันด้านิต้าคือฮอดหลาน
แม่ จังบรรดา
เขาหยอกแบบว่าตื่นเข้ามาเลยเสียงเขาเจ้านะ
มันเลยบ่
มันวันไปเฮ้ยเจ๊ขาวไปกินไผกินมันนะ
เฮ็ดให้กินไปเรื่อยเลย
เป็นยัง
ครับ
คือของว่า คือทาง ประวันเพิ่นเลี้ยง
ใช่ครับ
ฝากติดตามช่องเพิ่นเด้อประวันที่เอง
ประวันที่เฮ็ดได้พี่น้องเนาะที่จะฝากมาฝากตัว
มื้อนี้คันมีโอกาสเนาะก็สิไปถ่ายคลิปนำเพิ่นแหละ มันไปลงน้องปลาปิ้งสุกกิน ปิ้งสุกกินเด้อสิซื้อเบียร์ไปให้ ลูกหลานก็บ่ได้กินบ่กล้ากินน้ำ แม่ปิดเพลงไงลูก
บ่เข้าคลิป
ปิดเพลงแน่มันมีลิขสิทธิ์ ปิดเสียงให้เขาเนี่ย
เพิ่นเห็นนอนว่าครับมา
แม่นแหละ
ปล่อยผม
เป็นไง
ตัวแซลมอนไข่ เป็นไข่
คอยเป็นไข่ปะ ก็เพราะจงมือเพิ่นลงคลิป
ไข่ มาได้หลายเด้อ
แม่ ถ้าลูกที่ CP ตัวหนึ่งมันมีอย่างต่อเขาเลย เป็นเอ็นทำบทแซ่เขาเป็นไงเขาใส่พริกไทย
เป็นหัวใส่
ไม่อยากจะมุมมองคนหมักแหละ ที่เขาคนหมักที่เดินนี่
ไปซื้อใส่หมูไว้เลยครับ
ฮะ
โลบา
เฮ็ดเนี่ยที่เฮ็ดคลิปอะที่ไปกินน้ำเด้อ
คือเคยดำไป แล้วมันซ่อมเนี่ย
เฮ็ดเนี่ย
ตัวมันซ่อมแล้ว
เนาะลดน้ำหนักละ ลดน้ำหนักเลยว่ายันเป็นเบาหวาน
ผมซ่อมเนี่ย ได้ขึ้นมาว่า แต่เอาเต็มตัวว่ามันไปเสียมามันมัน เริ่มจะเป็นเรื่องไหนมันเนี่ย มันนอนกับยาแหละมืออะไรเสียมัน
ถึงเลขกันสมัยเนี่ย
สมัยพระเจ้าเขาผม
72 แซ่บๆของคน กูได้อยากเห็ดจะลองเอาไปเห็ดเบิ่งเกลือเป็นนวดน้ำตาล
บริการว่าตอนนี้
ทา
ว่าสมมติในคลิปก่อนนะ ถ้ามาทายอะไรเฮ็ด
เห็ดง่ายๆ เพราะว่ามันบ่ได้มีหยังยุ่งยากนะมีผักเทียม ก็คือว่าแหละ
ถือว่าในคลิปก่อน
กาบัตรสมมุติว่าลงไปปักเซกับเซใส่กล่องหรือว่าใส่กล่องไปไว้กินนะ เพราะว่าไม่เสียนั่นเอง เพราะว่าเขาไว้กินประมาณอาทิตย์หนึ่งกันมันก็ได้เขาใส่นั่นนะ
ใช้ทางกันดู
บัวแม้ใส่ชั้นกระหมุดใส่กล่องแล้วเขาใส่ตู้เย็นเมาโมย
ไม่ได้สูตรมาใส่เนี่ย ได้สูตรมาใส่
มั่ว
หืม
มั่ว
เออเฮ็ดขายกับขับได้สิเขา เทียมมาเนี่ย
กับเครื่อง หรือว่าใส่หอมแดงก็ได้
อืม
หอมแดงทุบๆๆกินบะ
มาได้พี่น้องเออ ตัวน้องได้สี่สูตรเนี่ย
บางคนกับคอมเมนต์นะถามแบบ คือบ้าเลยครับ
อืม
เพราะว่าบางเทื่ออยู่คนละบ่อนนะ เราไปสุกไปหากัน มันก็ถามแบบนี้ไปหากันมันถามว่าไปหากันก็ได้แต่บัดไปบางเทื่อต่างคนต่างมีเวียกนะ ไปบ่ถือเพิ่นก็มีเวียกของเพิ่น
ทำไปขอคิดกันเยอะ
เพราะว่าเพิ่นการธุรกิจของเพิ่นคือซา2R เด้ช่วงนี้เพิ่นจะส่งตัวแทนเด้ เพิ่นก็บอกเพิ่นก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปทุกคนก็เดาเหตุการณ์ว่าเขาจะเลิกกันแบบนั้นแบบนี้ ยังอยู่ปักเจกันทุกคนบอกเท่านั้นแหละเพราะว่าลายมันสิยาวเนาะ
เขายังอยู่ร่วมกัน
แล้วคน จนไปเรื่อยๆกับมังมอยกับพวานเนาะคลิปนี้ก็สิเลยลากันเด้อ
ล่าละ
นั่นมันสิยาวเท่านั้น
เฮ็ดจะเห็นในคลิปอยู่วะเนี่ย
นะ
เห็นในคลิปอยู่วะ
เฮ้ย
ที่สูตรอะไรพี่น้องเมื่อในคลิปเรา
รู้สึกแล้ว จังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเดิม
แต่อย่าลืมฝากส่องประวัติทีเคสด้วยพี่น้อง <laughs> ขอบใจขอบใจ
รอติดตามเมืองวัดเจขาวสิได้ไปลงหนองกับพวันหรือเปล่านะบ๊ายบาย
สบายดี
สบายดี